นี่ค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะกับสิบห้าพี่น้องได้เวลาแล้วเนี่ยค่ะนี่ถั่วเฮาก็เริ่มเจริญเติบโตงอกงามแล้วนะคะสิเฮ็ดข้างให้เพิ่นบัดเนี่ยค่ะหาเพิ่นให้มองเพิ่นขึ้นเพิ่นเสาเนาะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผมบางวันดำครับ
นะค่ะ สิเฮ็ดเสาตั้งกลางก็ได้พี่น้อง อืมมาค่ะนี่เขาจะเป็นเสากลางนะค่ะ ปักครั้งนี้ก่อนปะ งานนี้แล้วเธอเนาะ
เอาเลยเถอะ
อึ๊บ กลนก่อนนะค่ะปักก็ได้
ได้แล้วครับเสาแรก
ได้ละค่ะดูสูงแล้วนะเธอเนาะไปเธอต้นนี้เขาเกิด
ปานนั้นละพอดีละนะ
เกิดหลายค่ะ อืม นี่ อืมเอาหลายๆงานสิเลยเนี่ยค่ะ
แต่มันเอา
ดาวนั้นละเอามาใส่รถ
คือมันก็บ่รู้
เอาอีกเถอะ
ได้ละค่ะ อ่า มาพี่น้องอีกต้นหนึงค่ะ
ไปครับ นี่
เออ
เออเอาลงไปรถเอาลงไปรถจะทอด
โอ้ครับ
เอาลง
บนผู้กับจะปัก
ข้าวหมกทั่วสมัยใหม่ครับ
เอาพ่อใส่ก้อนพ่อเสียบมาถึงเดี๋ยวต้องข้ามนี่ก้อนเนี่ยพ่อ รึบ
สูง
โอ้ ข้าวของทั่วเขาก็สูงดีแฮะพ่อ
ฝุ่นแล้วมันฝุ่นฝุ่นแล้วทั่วน่ะ
ทั่วงามแล้ว
เดี๋ยวนะค่ะ
สูงอะไรแห่งดีแห่งเป็นขึ้นไป อ่า
เออ
เป๊ะเลยปะเนี่ย
โอ้ไม่
มัดใส่อันละอันละอันละอันไว้รถนั่นน่ะ
เอาได้ครับปุ่น
ได้ละค่ะทำไมก็ได้ปะเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนี้มาอีก
นี่
ต่อไปแห้งสูง
อันละเถอะอันละเออ
ทางเองสูงเพราะว่าหมองที่มันสูงก็มู
ครับนี่ เออพอดีเถอะนี่
ปากหลายๆเลยค่ะ
ว้า
สักรถ
ค่ะ
สักเลยเถอะ
ห่างทั่วจะเสริมขึ้นจังงันเฮ้แทบแบบนี้ มาสูงๆมาไปผิดกันค่ะ
เอาไปลงเอามาแนวมามัดเอาหนังไปมันน่ะเกิด
นะ
นี่ครับเปลี่ยนแผนใหม่อีกครับอันนี้แผนสอง
กันค่ะ
ละพอดีละนะ มันที่เท้าขึ้นเองดอก
นะบัดเดี๋ยวพี่น้อง ข้างมาทั่วจะเสริมมื้อนี้แล้วเนี่ยค่ะ ที่ได้อัน
ตักใส่ไปเลยบ่ะ จบ ตัดมาถึงนี่ตั้งใจไป
เอา นี่ ไปเลยบัดเนี่ยค่ะ
กูเอาขึ้นมาที่ละหลักหัว
นี่ ต้นแกเขาสิอยู่ได้อยู่บ่
ได้ยินเหรอเถอะเพิ่นก็มีปองเขาอยู่
ได้เยอะนะ เขาเอาข้างไว้นี่แบบทาวอนเลยนะอันนี้ตายแล้วเขาก็ลบต้นก่อน
ต้นออกกับปลูกมาอีกกับบ้านอีกจ้ะ เขาก็บ่ได้เฮ็ดหลายเที่ยจ้ะ
มาถึง
นี่ครับ
เรื่องที่นั่นแล้วนะ
นะค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะข้างทั่วเฮาแบบง่ายๆนะค่ะให้เพิ่นเลื่อยขึ้นมานี่แหละ โอ้อันนี้คือตุ่มตุ่มใหญ่เด้อเถอะ
น่ะเพิ่นเอาไปมึง ใหญ่ๆเพิ่นเถอะ หลายๆต้นน่ะ หั่นละ
ต้นใหญ่กับใส่ต้นใหญ่บ่
ต้นใหญ่แท้ต้นใหญ่
นี่คุณฮะ มันก็บ่ใหญ่นี่มันนั่นเนาะ
เป็นตะลมนี่ ลมพัดมา
มันปงไม่แห่งงามนี่เจ้าค่ะ
นะเธอนะ นี่แหละเอา เกี่ยวกันไปแล้ว
เฮ็ดข้างครับ
น้ำหวานนั่นน่ะต้อม
เห็นกันค่ะ
รวยนั่นเนี่ย น้ำหวานอันนี้มันนี่นะ
อืม นี่
แม่น แต่แนวเย็น นี่อันสั้นก็ไป
ข้างทั่วค่ะ เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะเนี่ยแล้วก็เป็นทางแล้วเขาก็เอาเสือกมามัดนะเธอนะ
เอาไม่ตอกมันมา เอาไม่ตอกอยู่บ้านอยากมัดมามัดไว้
เออ ไม่ต่อมามัดค่ะ เด้
เอาอิงไว้ซื่อๆนี่นะคันลมพัดมานี่หัก
ปักไปเลยต้องเอาไม้ตอกมามัดนะค่ะ อันนี้เขาก็ไม่ต้องตัดนะเธอนะ
เอาไปซั่นเถอะ
เอาไปยาวๆเลยค่ะ ไอ้ส่วนง่ายๆนี่ครับ
มันบ่แหลมบ่
เดี๋ยวเขาเอานั่นมามัดเถอะ
เดี๋ยวปักต้นก็ได้เธอเดี๋ยวค่อยให้พี่น้องเลยเพื่อน
อืมคือแล้วครับบัดนี้
แล้วเนี่ยค่ะพี่น้องคือโกบักทั่วคือข้างบักทั่วละไปค่ะ <laughs> เริ่มคือกระข้างบักทั่วเนี่ยนะเดี๋ยวถ้าเอาไม้ตอกมันเนี่ยค่ะเนี่ยเอาไม้ตอกมามัดเนาะเนี่ยพี่น้องให้เพิ่นอยู่ดีค่ะ ท้ายแนวนี่ให้เพิ่นเบิ่งได้เนี่ยเถอะ
โอ้เป็นแนวแล้วครับคือแล้วครับบัดนี้
ค่ะ หามาเอาบักทั่วไปตำเด้อพี่น้อง เตรียมแปลงผักกันนะบัดนี้พี่น้องมีน้ำไหลลงนี่จะเสริมสิ่งที่เพิ่นไปที่บัดนี้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่แห้งเขาจะไม่ได้ปลูกผักง่าย เอาอีกหน่อยนึง เขาสิบ่เขาก็สิบ่หืม อันนี้ตันไว้เลยน้องบัดนี้เถอะ เน้นบ่
แม่น
ข้างนั้นบัดนี้ค่ะ อืมน้ำจากน้ำบาดาลนั่นนี่พี่น้อง เอ้ยดินจากน้ำบาดาลค่ะ นี่ นี่ค่ะ พุดลองให้เพิ่นไหลไปพุดละบัดนี้พี่น้อง ขุดกันนะค่ะ
เห็ดคลองแล้วนะครับ
นี่ค่ะ ขุดล่องแล้วก็จะเฮ็ดแปลงเลยบัดนี้พี่น้อง ยกแปลงไว้เนาะค่ะผู้เสริมกับบ่รู้ว่าเพิ่นสิแห้งให้บ่ผู้นี่ คุณ ก็สิเฮ็ดร่องแบบนี้แล้วค่ะเป็นแถวเป็นแถวไป เตรียมลงผักค่ะ ไปพี่น้องไปหดผักเขากันมาเนี่ยค่ะ ค่ะหดผักข้างหน้าเขากันมาเนี่ยพี่น้อง ตรงร่องหันซะจนก็ค่อยขุดไปละค่ะ อืม เริ่มปรุงไอ้เริ่มออกแตกออกเลยเด้อเนี่ยค่ะพี่น้องมึงค่ะเห็นบ่ค่ะ อืม ใหญ่ไหนหูดำหดกันค่ะ หดเลยหดซุ่มๆเลยเด้อเถอะ อืมค่ะในหูดำหดกันข้างทั่วเกี่ยวแล้วแน่แล้วเนาะไปเนี่ยเธอเนาะ เมื่อนี่เกี่ยวแน่ละค่ะนี่พี่น้อง เด้ค่ะ เป็นดอกแล้วค่ะ โอ้เป็นดอกหลายแล้วตัวเนี่ยเธอ ที่เฮายังบ้านได้เบิ่ง พี่น้องเพิ่นก็แนะนำเข้ามาอยู่ให้เฮาปลูกดอกดาวเรืองไว้หลายๆต้นค่ะเพิ่นจะป้องกันเพลี้ยได้เนาะเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เพลี้ยยังบ้านลงเนี่ยค่ะ
ยังกลางท้อง
แมงเต้าทองเด้อนี่พี่น้องเบิ่งค่ะเพิ่นมากินน่ะพุ่นน่ะ อืม เออหมดทุกต้นเลยค่ะ เพิ่นมากินเนี่ยอันนี้พันยาวเนี่ยเนาะเธอเนาะ
เพิ่นยาวต้นเพิ่นยาว
พันสูง อันนี้พันเตี้ยเนี่ยค่ะเนี่ยต้นใหญ่ละค่ะเตี้ยๆอืม แต่เสริมกันเนี่ยปลูกเอาปลูกเอาบัดเนี่ยค่ะเขียวมาและย่านเพิ่นอือกันแต่ว่าก็ไข่แน่อยู่เนาะเธอเนาะ
เพิ่นไปของแพงมัน
ยังบ่มีอหย่างที่แบบเสียหายหลายเนี่ยพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพิ่นก็ยังพอแบบนั้นได้อยู่เพราะว่าเสริมก็ตัดใบออกอยู่เรื่อยค่ะเนี่ย ต้นมะละกองามๆค่ะพุ่น พูน แถวไปเลยค่ะ ในหุ่นดำหดซอยกันค่ะมื้อนี้ ถ้าเสริมกับพาพี่น้องมาเฮ็ดข้างทั่วเนาะค่ะแล้วก็สิมาหดน้ำต้นไม้หดสำละหดหลายๆโลดเด้อเธอ เพราะว่าเพิ่นแห้งหลายเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ อืมผักปังที่เสริมเด็ดออกเนี่ยค่ะ เริ่มเป็นยอดแล้วก็ เริ่มอ่ะจักหน่อยก็ได้เด็ดอีกแล้วนะค่ะว่าเสริมจะกินแบบเตี้ยเด้อค่ะ กินอยู่เรื่อยเอาพี่น้อง อืมต้นมะละกอพันธุ์ไม้พันธุ์ยาวนี่ค่ะ เนี่ยค่ะสวนนี่ก็เฮ็ดยามมื้อแลงเนาะพี่น้องยามเช้ายามแลงเสริมกับนายหูดำมาดูแลแต่ว่าเพิ่นฮ้อนหลายค่ะบ่ไหวพี่น้อง แดดแดดแดดอีหลีเด้อค่ะ อืมฮ้อนบางต้นพริกน้ำนี่นะเธอ คะน้าอยู่นี่น้ำ เพิ่นเป็นต้นน้อยละ อืม นะคะเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันหดน้ำ <laughs> นี่สวนแมงลักสาวเฉิ่ม สวนนี้เด็ดกินได้ตลอดเลยเนี่ยค่ะ อืมไปเบิ่งผักขากันพี่น้องไปค่ะเสริมพาไปเบิ่งผักขาต้นนี้ที่จริงให้งามแล้วเนี่ยค่ะใกล้มาตอดเพิ่น นี่เริ่มถอดยอดใหญ่แล้วค่ะ ค่ะ งามๆเนาะค่ะนี่สาวเฉิ่มก็ได้มาสิพี่น้องเพิ่นฝากมาให้นะค่ะให้อยากดูแลพอดูแลได้ละกะนี่อยากให้ชมน้ำกันเนาะค่ะ เห็นยามใดก็นึกถึงพี่เพิ่นอยู่เด้ค่ะเพิ่นฝากมาพี่คุณซ้ายเพิ่นน่ะค่ะอ้อมไปเพิ่นล่ะ ห้าต้นข้างละห้าต้นค่ะ อืมเบิ่งข้างหน้าพี่น้อง เบิ่งค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ต้องฟ้าวไปเตรียมแปลงข้างลุ่มแล้วเนี่ยเธอ
เอาไปบง
เอาไปบงกันค่ะพุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะเสริมบ้านไว้นะค่ะพุ่นน่ะ เกิดทุกเม็ดค่ะ อืม พุ่นน่ะ ฮอตหันฮอตอันให้เพิ่นอิ่มๆนี่เด้อเธอ แห้งหลายเนี่ยโซว่าโซนนี่เฮาเอาดินมาแห้งดินแกดอืมเนี่ยหัวโค้งเนี่ย อืม ฮดรุ่นนั่นล่ะ อืมผักหวานเฮาก็ถอดยอดแล้วค่ะผักหวานบ้านหรือผักก้านตรงเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะ อืมฮดรุ่นนี้เลยเนี่ย พุ่นน่ะค่ะ <laughs> มื้อนึงก็ได้กำลังกายหลายหลายเติบเด้อพี่น้องเพราะว่าพืชผักเฮาหลายค่ะ ในหูดำเพิ่นกัน โหดไปเลยเนี่ยพี่น้องไข่แล้วค่ะปัวปัวได้หมดแล้วเนาะเธอเนาะ คืนหมดแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้พี่น้องเพิ่นแนะนำมาหลายเสริมก็สิได้ง่ายอยู่ดอกเนี่ยค่ะต้นชมพู่ค่ะ ช่วงนี้แมลงว่าแอนแมลงอันแมงอันนั้นน่ะค่ะแมงกินูน แมงกินูนไอ้หมอกค่ะเนี่ยเพิ่นมากินใบซอยหมดแมงตับเต่าท้องก็มากินต้นฟักทองเสริมฟังนั่นน่ะค่ะหมดเลย ปลูกไว้เพิ่นกินน้ำมันเนี่ย อืม ใบแมงลักเตี้ยค่ะเพราะว่าจะเสริมไว้บนต้นใหญ่เพิ่นเด็ดอยู่เรื่อยค่ะโป่งดี อืมเดี๋ยวเฮาได้ทีก็นอนเนี่ยเธอเนาะ ง่ายซะพี่น้องเพิ่นแนะนำมาหลายละกายเป็นแม่นความพี่น้องเพิ่นเว้าล่ะค่ะเทื่อผลผลอีหยังมันตกลงน้ำหรือว่าใบอีหยังจ้ะค่ะน้ำสิเน่าเนาะค่ะ ไปพาไปเบิ่งผักมะรุมเฮาค่ะพี่น้อง อืม ขอบคุณค่ะ แตกทุกยอดค่ะ โอ้เถอะมันเกิดมาเพิ่นฮ้อนหลายกะจนนั้น เหี่ยวเลย พุ่นน่ะพี่น้อง แถวเนี่ยค่ะเกิดดีดี พุ่นน่ะ หน่อใหม่ๆที่โป่งขึ้นมาน่ะค่ะ ยอดแห้งเลย พุ่นน่ะ อื ม เกิดมาหมดค่ะพี่พี่น้อง ต้นมะรุมเฮาค่ะ นี่ลวกกินก็แซ่บเสริมมากกินผลค่ายาไปเลยค่ะ นี่นี่ก็ไข่แล้วเนี่ยค่ะ คิดว่าเพิ่นสิใหญ่ได้ละค่ะบัดนี้เจริญเติบโตได้ละ ก็เหลือหลุมนี่ที่เอามาสามไม้เนี่ยค่ะ เพิ่นแห้งหลายนี่อันนี้ก็ติดแล้ว ซ้ำนี่ก็ไว้วางใจได้แล้วเนาะเนี่ยพี่น้อง ต้นน้อยๆนี่กะ นี่พี่น้อง เราเสริมมั่นใจเลยเนี่ยค่ะคันเป็นการนั่งสิละกลางสิล่ะเพิ่นติดแน่นอนเนี่ยค่ะ อืม ต้นฟักทอง อืมหดอิ่มๆเนี่ยเด้อเธอแห้งหลาย นี่พี่น้องเบิ่งค่ะ ออกทุกหลุมฟักทองนี่เพิ่นสิเลื่อยไปไปทั่วเลยเด้อค่ะแต่ว่าลองมาเบิ่งเนาะค่ะว่าเสริมกับนายหัวดำสิจัดการกับเพิ่นจั่งใดบัดนี้ยามเพิ่นใหญ่ขึ้นมา คงจะให้เลื่อยไปแต่ว่าก็สิมีขอบเขตอยู่ดอกค่ะ เนี่ย เฮาก็ไว้หางเฮาย่างแล้วก็ต่อไปย่านงัวก็ได้ย่างแถวนี้ค่ะเนี่ย อืม พี่น้องเบิ่งค่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะค่ะ อืมนับวันให้ใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ยค่ะเนี่ยศัตรูสำคัญเลยเนี่ยค่ะพี่น้องแมงส้มๆเนี่ยค่ะ มากินหมดเลยค่ะเนี่ย พี่น้องสะเสริมว่าขนุนนี่ก็ถือถือดินอยู่เด้อค่ะเนี่ยซ้อมเบิ่งเพราะว่าเพิ่นปงยอดอยู่เรื่อยอยู่เนี่ยค่ะเด้แตกออกเลยเนี่ยค่ะนี่น้องใหม่จังซี่ค่ะแตกออก ซ้อมเบิ่งแล้วว่าเพิ่นจะปงปงอยู่เรื่อยๆอันนี้สะเสริมน่ะหลงดีใจว่าดอกเพิ่นซั่นค่ะไปได้ยอดกีบเพิ่นค่ะเนี่ย ตอนแรกน่ะนึกว่าต้นน้อยๆสิเป็นหมากได้จั่งใดซั่นค่ะ <laughs> พี่น้องมึงต้นแตงโมสะเสริมค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ออกยอดเลยเด้เนี่ยค่ะพุ่นน่ะ เพิ่นสิเริ่มสิยาวแล้วบัดเนี่ย ต้นแตงโม แถวนี้ก็มีต้นแตงโมต้นฟักทองค่ะ นี่ ต้นยานางมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าติดบ่ค่ะ น่ะเห็นบ่เพิ่นยังมีลำต้นเขียวๆอยู่เด้ค่ะ บ่แน่เพิ่นอาจจะติดเนาะพี่น้อง เพราะฝังไว้หลายมื้อละ ต้นกระท้อนเพิ่นก็ถ่ายใบ ใบเก่าเพิ่นแหละน่ะ นายหัวดำว่าเพิ่นฮ้อนซั่นเสริมว่าเพิ่นถ่ายใบซื่อๆดอกเนาะค่ะ เนี่ย เพราะว่าเพิ่นแก่ล่ะ หือ นี่ค่ะ อืมดินน่ะเธอ ไปเอาดินนั้นมาลงก่อนเนาะ อืม
ขุดไปก่อนก็ได้เถอะ ขุดเอาไว้ดินไว้กัน
เสียต้นเพบารมีเนี่ยค่ะให้เพิ่นตรงกันนะเธอเอาพี่น้องเบิ่งแน่
ครับต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งเริ่มโผล่ขึ้นแล้วค่ะเริ่มโผล่ขึ้นจากกระถางได้ละพอเอามาปลูกน้อยๆนึงพี่น้อง ต้นแพบารมีจะเสริมว่าโฮมโฮมเพิ่นงาม ก็ได้คิดอยากปลูก อืม นี่เอาดินไม้มาลงด้วยนะคะ
ขุดไปก่อนเลยเถอะเตรียมดินไว้ก่อนก็ได้
อืม เอาเสียมาขุดกันเถอะ ค่ะเอาดินมาลงไม้ก่อนพี่น้องดินอันนี้แก่นหลาย นี่เอาไปผสมกันมาเนี่ยค่ะ
ครับ
เอาต้นนี้กันเถอะ
เอาขึ้นดีๆนะครับเฮ็ดเว้าใหญ่เด้อ
นี่พี่น้องอันนี้เราบ่งไว้เด้อค่ะ
อืม อืมจิ้งหรีดนี่ ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ย
ค่อยๆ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 เออมันมันนั่นไว้แล้วน่ะดิหากเพิ่นย่างแล้วเถอะ
นะพี่น้อง หากเป็นอย่างนี้เราไปเถอะ
ย่างละ เออน่ะเถอะอืม
อืม เอาดินนี้ลงก่อนค่ะ ดินนี้ให้เป็นคูไว้ก่อน มาเพิ่นใหญ่มาแล้วก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้อง ต้นอันนี้เพิ่นงามดีแต่เสริมว่าเดดโฮมเงาไว้นี่บัดนี้เราอยากเอาโต๊ะเอาหยังมาตั้ง กินเล่นอยู่โฮมเนี่ยค่ะ ก็เลยคิดไว้ ต้นนี้มาลงให้เพิ่นก่อน
เอาปกอีกทีนี้
นี่ อันนี้ปกไว้เฮ็ดนาดินไว้ งาม นี่ค่ะ เอา
ไปครับ
ให้ดูแลให้ดีที่สุดนะพี่น้องหดน้ำเพิ่นก่อนค่ะ อืม พี่น้อง อิ่มๆน้ำเลยค่ะ หวังว่าเพิ่นคงจะบ่เป็นหยังแล้วเถอะ
คุ้มไปนะเถอะ ป้องคุ้มมาคือตัวนั้นไง
อึ๊บ กูนั่นเห็นบ่ได้คุ้มให้เพิ่นหลาย
บ่คุ้มไปพุ่นเลยตัวนั้น คุ้มไปแตกขึ้นดีดิ อ่า
อืม
นั่นเรียบร้อยแล้วครับ
พี่น้อง เพิ่นอยู่ในถังนี้ก่อนค่ะให้เพิ่นถืออากาศแล้วก็ ให้เพิ่นถือกันนี่นะ
มันบ่ฮ้อนนะ
ต้นนี้ก็หดก่อน เพิ่นจะเหี่ยวหลาย
ไปครับ
ซอย
พ่อมาหดซอยครับหลายๆครับ
พักหลายๆพักขากันยังบ้านได้ให้เพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง
เธอเอาเนี้ยมันเกลือปลาเนี่ยเนาะ เกลือปลากันครับ
เหยียบปากกันนะค่ะ
เอาเม็ดหน่อยลงกันเถอะ
หาลงก่อนนะ
ลองรอมันกัน
หาปะ
มา
เธอตูนเพิ่นอยู่ค่ะ แดดร้อนหลาย อืม
สนเอาเด้อนี่
อืม อืมตัวใหญ่มาแล้ววืดวืดวืดไม่ได้มาใกล้ๆคนไม่ได้คิดว่าคนสิเกลียลงนี่ให้
เวลาเพิ่นนี่เพิ่นมาหาเด้
อืมเวลาเพิ่นค่ะ อืมเอา
ตัวใหญ่ๆเด้อนั่นเด้
อืม อืมตีฟอดเล่นกันเลยค่ะพูดน่ะ ตัวใหญ่ไรมูดินน่าเถอะ
ตัวใหญ่ขึ้นมาตัวน้อยมันตื่น
ไปกันนะค่ะ อึ๊บ อ้าว โอ้พี่น้องเบิ้งค่ะพูดน่ะ อืม
อืม
มีเครื่องปั้นน้ำให้เพิ่นคือสิดีนี่เนาะเถอะเนาะ
<laughs>
เครื่องปั้นบ่ให้เพิ่นฮ้อนนะคือเพิ่นเลี้ยงกุ้งเนาะ อืม
ไปครับ
ค่ะจะเสริมกันในราคามื้อนี้กับพาพี่น้องเนาะค่ะมาเบิ่งเตรียมแปลงผักแล้วก็เฮ็ดข้างทั่วแล้วก็รดน้ำผักนี่ละค่ะเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วเนาะพี่น้องก็เลยอยากถ่ายทอดให้พี่น้องอยากไอ้ถ่ายให้เบิ่งทิ้งสิ่งที่สาวเฉิ่มปลูกน่ะค่ะก็เริ่มงอกงามขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะก็ฝากพี่น้องแนะนำคำติคำชมให้นำในเด้อค่ะ ตรงใดที่สาวเฉิ่มเฮ็ดบ่ถูกอีหยังแต่ค่ะเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้หรือว่าอีหยังทุกเรื่องก็ได้ค่ะ จังใดก็ฝากพี่น้องนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวดำสวัสดีครับ